สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่เรื่องของการลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่แมตต์ไรเล่ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวกรองทางทหารออกมาเปิดเผยถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะมีมือปืนอีกคนนอกจากโทมัสครุกส์ซึ่งเป็นผู้พยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไรเล่โต้แย้งว่าครุกส์อาจจะเป็นเพียงตัวหลอกซึ่งเป็นวัยรุ่นอายุ 20 ปีส่วนมือปืนตัวจริงที่เขาเรียกว่า The Heavy เป็นสไนเปอร์มืออาชีพที่ถูกวางตัวให้ยิงทรัมป์การจัดฉากโดย CIA นี้คล้ายกับการลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดีในปี 1963 ที่ลีฮาวี ออสวาลด์ถูกวางตัวให้เป็นแพะลอบสังหารเคนเนดีแต่มีมือปืนยิงอีกคนที่ทำหน้าที่สังหารเคนเนดีเมื่อออสวาลด์ถูกฆ่าปิดปากทุกอย่างก็จบ ไรเล่วิเคราะห์ว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยละหลวมมากปล่อยให้ครุกส์มีเวลามากถึง 20 นาทีในการเตรียมลอบสังหารทรัมป์แม้ว่าเขาถูกจับตามองตั้งแต่ต้นเมื่อเดินทางเข้าบริเวณปราศัยหาเสียงของทรัมป์ที่เมืองบัตเลอร์รัฐเพนซิลเวเนียแต่กลายเป็นว่าครุกส์สามารถปีนขึ้นไปบนอาคารที่ว่างซึ่งอยู่ห่างจากจุดปราศัยของทรัมป์เพียง 150 หลาเท่านั้น ไรเล่อธิบายต่อว่าเมื่อการรักษาความปลอดภัยของทรัมป์ถูกปล่อยวางจึงเป็นเรื่องไม่ยากที่มือปืนตัวจริงจะแอบซ่อนอยู่อีกอาคารที่อยู่ด้านหลังอาคารที่ครุกส์ใช้ในปฏิบัติการลอบสังหารที่สำคัญวิถีกระสุนของครุกส์และของมือปืนตัวจริงจะอยู่แนวเดียวกันเพื่อความแนบเนียนมือปืนตัวจริงจะยิงทรัมป์เพื่อให้มั่นใจว่าโดนเป้าหลังจากที่ครุกส์มีประสิทธิภาพต่ำและเป็นตัวล่อลั่นไกไปแล้วแต่เป็นโชคดีของทรัมป์ที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนายหนึ่งปีนบันไดอาคารที่ครุกส์แอบอยู่พอเห็นศีรษะของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครุกส์ตกใจรีบลั่นไกยิงทำให้มือปืนตัวจริงต้องรีบยิงตามน้ำโชคดีของทรัมป์ที่เขาเอี้ยวตัวหลบกระสุนในเสี้ยวเวลา 3/10 ของวินาทีทำให้กระสุนของมือปืนตัวจริงถากหูด้านขวาของเขาไปมีผลทำให้เลือดกระเด็นออกมาจากนั้นครุกส์ก็โดนเจ้าหน้าที่อารักขายิงสวนถูกกลางหน้าผากและเสียชีวิตทันทีส่วนมือปืนตัวจริงอาจจะหลบหนีไปได้ค่ะ ยังอยู่กันที่เรื่องของการลอบสังหารประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บริษัทจัดการความมั่งคั่งแห่งหนึ่งในเท็กซัสซึ่งเชื่อมโยงกับ BlackRock และ Vanguard ได้ขออภัยสำหรับข้อผิดพลาดของฝ่ายบัญชีที่ทำให้ดูเหมือนว่าบริษัทได้ทำการ short หุ้นจำนวนมากของบริษัทโซเชียลมีเดียของโดนัลด์ทรัมป์ก่อนที่จะเกิดความพยายามในการลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีรายนี้เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กำลังสอบสวน Austin Private Wealth โดยข้อหาที่กล่าวว่าบริษัทได้ทำการ short หุ้นจำนวน 12 ล้านหุ้นใน Trump Media and Technology Group Corp ผ่านช่องทาง Option Put ซึ่งจุดประกายการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางให้กับทฤษฎีที่เชื่อว่าทรัมป์โดนลอบสังหารจากคนวงในรัฐที่ไม่ต้องการให้เขากลับมามีอำนาจอีกครั้งซึ่งระบุว่าเป็นคนวงในรัฐที่ลึกด้วยนะคะ Put Option หรือการขาย short หุ้นคือการยืมหุ้นในบริษัทที่เป็นเป้าหมายมาล่วงหน้าโดยเดิมพันว่าราคาหุ้นนั้นจะตกลงในช่วงเวลาที่กำหนดโดยจะกลับมาซื้อหุ้นหลังจากนั้นในราคาที่ต่ำกว่าเพื่อนำหุ้นไปส่งมอบคืนแต่จะได้กำไรจากส่วนต่างของราคาหุ้นในวันที่ขายกับวันที่ส่งมอบหุ้น Austin Texas Wealth short หุ้นของบริษัทของทรัมป์ในวันที่ 12 กรกฎาคมหรือ 1 วันก่อนเกิดการลอบสังหารทรัมป์หากทรัมป์เสียชีวิตจากการถูกลอบสังหารราคาหุ้นของ Trump Media and Technology Group Corp จะร่วงลงมาแบบไร้ค่า Austin Private Wealth จะได้กำไรจากการ short หุ้นนับพันล้านเหรียญแต่ปรากฏว่ากองทุน BlackRock กองทุน Vanguard เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Austin Private Wealth ซึ่งเป็นผู้ที่ให้บริการทางการเงิน Austin Private Wealth ชี้แจงว่าความจริงของตัวเลขของการ Put Option คือ 12 สัญญาหรือ 1,200 หุ้นเท่านั้นไม่ใช่ 12 ล้านหุ้นซึ่งเป็นความผิดพลาดจากการทำ filing ของ vendor ที่ทำออเดอร์ค่ะ ส่วนข่าวนี้มาที่จีนกันบ้างค่ะที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนลงมติปฏิรูปเชิงลึกโดยมติการปฏิรูปเชิงลึกเพิ่มเติมอย่างครอบคลุมเพื่อพัฒนาความทันสมัยของจีนถือเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดของการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนล่าสุด CMG สื่อหลักของจีนรายงานค่ะว่าคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนชุดที่ 20 ได้ลงมติให้การปฏิรูปเชิงลึกเพิ่มเติมอย่างครอบคลุมเพื่อพัฒนาความทันสมัยของจีนในการประชุมเต็มคณะครั้งที่ 3 ซึ่งสิ้นสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่กรุงปักกิ่งซึ่งได้ระบุว่าการรับมติปฏิรูปเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดของการประชุมครั้งนี้ซึ่งที่ประชุมได้เสนอมาตรการปฏิรูปไปแล้วกว่า 300 มาตรการค่ะ ส่วนข่าวนี้มาต่อกันที่ปรากฏการณ์ CrowdStrike กันบ้างค่ะ ที่คอมพิวเตอร์และระบบเทคโนโลยีพร้อมใจกันล่มเมื่อวันศุกร์ส่งผลกระทบต่อสนามบิน สำนักงานประกันสังคม และระบบเรือนจำเกิดปัญหาทำให้มีคำถามว่าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในปี 2024 ได้อย่างไรนะคะซอฟต์แวร์ที่อัปเดตมาจากบริษัทป้องกันภัยในโลกไซเบอร์ก็คือ CrowdStrike ซึ่งตั้งอยู่ในสหรัฐ เป็นสาเหตุของความโกลาหลที่เกิดขึ้น ตอกย้ำให้เห็นถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจโลก และการที่ต้องพึ่งพาระบบคอมพิวเตอร์ ให้คนเพียงไม่กี่คนเป็นผู้ดูแล นักวิจัยการป้องกันภัยโลกไซเบอร์ ระบุกับ CNN ค่ะ ว่าคนส่วนใหญ่เชื่อว่าจุดจบของโลกจะเกิดจากการที่เราปล่อยให้ AI เข้ามาควบคุมบางสิ่งที่สำคัญในโลก แต่ในความเป็นจริงแล้วมีแนวโน้มว่าจะเกิดจากปัญหาการอัปเดตระบบที่ไม่เรียบร้อยบางอย่าง จนผ่านไปกระทบกับระบบคลาวด์ที่เชื่อมโยงกัน การอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเรื่องปกติที่จะทำให้คอมพิวเตอร์ได้รับการป้องกันจากแฮกเกอร์ แต่กระบวนการอัปเดตโดยตัวมันเองก็ควรเป็นไปอย่างเรียบร้อยด้วยเช่นกัน หากเกิดความผิดพลาดขึ้น ความเชื่อมั่นในกระบวนการเหล่านี้ก็เหมือนถูกทำลายลง เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ค่ะบริษัทยักษ์ใหญ่ในโลกหลายแห่งที่ติดอันดับ 500 บริษัทในนิตยสาร Fortune ล้วนแต่ใช้ซอฟต์แวร์ป้องกันภัยในโลกไซเบอร์ของ CrowdStrike เพื่อตรวจจับและบล็อกภัยคุกคามจากแฮกเกอร์ คอมพิวเตอร์ทั่วโลกใช้ Microsoft Windows เป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก แต่แล้วระบบก็ใช้การไม่ได้ เพราะความผิดพลาดที่เกิดจากการอัปเดตรหัสโดย CrowdStrike ที่เชื่อมโยงกับ Windows CrowdStrike เป็นบริษัทที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ เข้าไปอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ทั่วโลกมานานกว่า 10 ปีของการทำธุรกิจด้านนี้ ทำให้ธุรกิจและองค์กรรัฐหลายแห่งได้รับการป้องกันอย่างดีในโลกไซเบอร์ แต่การปล่อยให้บริษัทไม่กี่แห่งทำธุรกิจแอนตี้ไวรัสและการตรวจจับภัยคุกคามอื่นๆในคอมพิวเตอร์ได้เข้ามากลุ่มชะตาชีวิตของระบบเทคโนโลยีทั่วโลก กลับกลายเป็นการสร้างความเสี่ยงขึ้นมาจากการเปิดเผยของผู้เชี่ยวชาญค่ะ อดีตผู้อำนวยการความเสี่ยงในโลกไซเบอร์ประจำนครนิวยอร์กระบุกับ CNN ว่าพวกเราเชื่อมั่นในระบบป้องกันภัยโลกไซเบอร์ที่บริษัทเหล่านี้จัดเตรียมไว้ให้ แต่ถ้าปล่อยให้บริษัทเพียงไม่กี่แห่งรับผิดชอบตรงส่วนนี้ จะกลายเป็นจุดอ่อนที่เกิดกับระบบเทคโนโลยีทั่วโลกทันที ความเสียหายที่เกิดขึ้น ผู้บริโภคและบริษัทที่เป็นลูกค้าต้องกลายเป็นผู้แบกรับต้นทุนค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญสำหรับการคำนวณหรือกำหนดเวลาซื้อหรือขายทองคำอย่างถูกวิธี ข้อแรกคือเรื่องของการที่จะต้องดูอัตราดอกเบี้ยค่ะโดยปัจจัยที่ต้องจำไว้ก็คืออัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง หากลงทุนทองคำระยะยาวอาจจะไม่สำคัญ แต่ในระยะสั้นการซื้อทองคำเมื่อเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยและการขายเมื่อมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจประสบความสำเร็จมากกว่าตรงกันข้ามค่ะ 2 คือมูลค่าของเงินดอลลาร์จุดแข็งหรือจุดอ่อนของเงินดอลลาร์อาจส่งผลต่อราคาทองคำและอาจส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อขายด้วยเมื่อเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงและอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นทองคำจะกลายเป็นแหล่งสะสมความมั่งคั่งที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นโดยการรักษามูลค่าไว้เมื่อเทียบกับสกุลเงินที่อ่อนค่าลง CEO ของ Tor Metal Group ระบุนะคะโดยแบรนดอนทอร์ค่ะนอกจากนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจส่งผลต่อราคาทองคำได้เช่นกันความมั่นคงอาจทำให้นักลงทุนบางรายขายแต่ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นอาจทำให้เกิดโอกาสในการซื้อมากขึ้นเพราะทองคำเป็นแหล่งมูลค่าสะสมต่อเนื่องในประวัติศาสตร์ที่รอดพ้นความวุ่นวายทางการเมืองและเศรษฐกิจมานับไม่ถ้วนตามที่กล่าวโดยแบรนดอนทอร์นะคะนอกจากนี้ก็มีการที่จะพูดถึงเรื่องของผลการดำเนินงานของตลาดหุ้นน่าสังเกตว่าตลาดหุ้นมีอิทธิพลต่อราคาทองคำเมื่อตลาดหุ้นไปได้ดีราคาทองคำมักจะซบเซาหรือลดลงเนื่องจากนักลงทุนต้องการโอกาสที่มีความเสี่ยงสูงกว่าและให้ผลตอบแทนสูงกว่าแต่ในทางกลับกันในช่วงเวลาที่ตลาดตกต่ำนักลงทุนก็แสวงหาการหลบภัยในทองคำซึ่งทำให้ราคาทองคำสูงขึ้นและปัจจัยสุดท้ายก็คือเป้าหมายของนักลงทุนเองถึงแม้ว่าอาจจะมีหลายปัจจัยส่งผลต่อราคาทองคำแต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับนักลงทุนทั่วไปที่อาจจะซื้อทองคำในช่วงที่มีความไม่แน่นอนสูงแต่อาจจะซื้อหลังจากนักลงทุนรายอื่นผลักดันราคาทองคำให้สูงขึ้นแล้วก็เป็นได้แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการไล่ตามเทรนด์หรือพยายามพิจารณาสิ่งที่บรรลุผลโดยการซื้อหรือขายทองคำค่ะและนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ